โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเกมสงครามแท่งกันนะครับ นี่สเปียร์ตัน สเปียร์ตันนะ ไม่ใช่สเปียร์ต้อย เอ้ย หรือจะสเปียร์ตันก็ได้ หรือสเปียร์ตันอะไร ผมจะไปดูคลิปคนอื่น มา ร้านค้า ฮะ นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย เหมือนมันจะเป็นตัวต้องซื้อนะครับ นี่ สเปียรอส อะไรเนี่ย คิวชู เทเล ซีฟอส มาโลไค อาชิต ฮะ ตัวอะไรเนี่ย ภาษาอังกฤษ อาทโยส ฮะ คิงนี่ ผมจะมาแนะนำตัวเฉยๆ นี่คือนักขุดแร่ นักขุดเพชร อะไรไม่รู้ หมาป่า ซอมบี้ เครื่องบินทิ้งระเบิด ไม่ใช่ ไม่เป็นไรนะ เพื่อนผมทำคลิปอยู่เหมือนกัน นี่คือเคียววาด เคียววาด ดาบพิโรธ อาชิดดอน อีคลิปเซอร์ ชาโดลาด ใครรู้จักเกมนี้อยู่แล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สเปียร์ตัน แจ็คเกอร์ไนท์ ฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ลิไลเดอร์ พิษตาย ยักษ์ธาตุ ยักษ์ เมลิก มาจิคลิน คิวชู ซีฟอส ซีฟอส สเปียรอส เธอ ตัวไหน นายพล อาชิต อาทิยอส คิง มาโลไค งั้นก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ